ช็อปเพลินเป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิง เราช็อป ช็อป และช็อป และจบด้วยการมีถุงกระดาษมากมาย และเพื่อนๆมีวิธีจัดการกับถุงเหล่านี้ยังไงบ้างคะ บางคนก็นำกลับมาใส่สิ่งของต่างๆ ในบางครั้งเราก็นำมาใช้แทนกระเป๋า และจบที่การทิ้งและทิ้ง ก่อนที่จะทิ้งกลายเป็นขยะ หรือเก็บจนเก่าเก็บ เรามาทำให้น้องเขากลายเป็นกระถางสวยๆให้ต้นไม้ของเรากันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีน้อยมากๆเลยนะคะ ก็คือ ต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะอยู่ในกระถางดำแบบนี้นะ ถุงกระดาษที่เราต้องการจะนำมาเป็นกระถางให้กับน้องๆนะคะ และถุงพลาสติกค่ะ จะเป็นพลาสติกใสหรือว่าพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นพลาสติกที่เหลือจากการใช้งานของพวกเราแล้วทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มจากการที่เราเลือกถุงพลาสติกที่มีขนาดพอดีกับต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็ต้องเช็คดูก่อนว่าถุงพลาสติกเนี่ยมันไม่มีรอยรั่วจริงๆ ไม่อย่างนั้นถ้าเรารดน้ำลงไปมันก็จะเลอะเทอะได้นะ ให้เลือกถุงพลาสติกที่มีความเหมาะสมกับขนาดของกระถางแบบนี้นะคะ นี่เราก็เลือกขนาดที่มันเล็กลงมาหน่อยเนาะ แล้วก็เอารองไว้ให้มันแน่นหนาเพื่อไม่ให้มันหกเลอะเทอะทีหลังนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะพับถุงกระดาษ คลี่ออกมาเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องใช้กรรไกรอะไรใดๆทั้งนั้นเลยนะ แล้วเราก็จะเริ่มพับจากด้านนี้ก่อนนะคะ เราก็ดูขนาดให้มันพอดีกับต้นไม้ของเรา ต้นไม้ของเราประมาณนี้ใช่ไหม เราก็จะพับประมาณนี้ก่อน ค่อยๆพับลงไป ให้เทียบกับขนาดของกระถางนะคะ อันนี้มันก็คือยังดูสูงกว่านะ เราก็สามารถพับลงมาได้เลยค่ะ เลือกตามความสวยงาม เวลาพับของเราเนี่ย เราก็จะไม่ได้พับให้มันเป็นรอยกรีดนะ เราจะพับให้มันเป็นลักษณะที่แบบเหมือนรอยยับแบบไม่ตั้งใจอะค่ะ ให้มันมีลักษณะย่นๆ แต่ว่ายังมีความโป่งของถุงกระดาษอยู่นะคะ มันก็จะทำให้ถุงกระดาษของเราดูสวยมากขึ้นนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้องเขา ลองใส่ดูเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน จริงๆแล้วถ้าเราไม่ใช้ถุงพลาสติกเราก็สามารถใช้จานรองแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าจานรองมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ถ้าเราเอารองไว้แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่ไว้อย่างเงี้ย บางทีเวลาเรายกต้นไม้เขามารดน้ำอะค่ะ มันก็จะโคลงเคลงไปโคลงเคลงมา มันก็อาจจะไม่ได้ฟิกอยู่กับตัวกระถางต้นไม้ ก็ทำให้น้ำมันหกเลอะเทอะได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะชอบใช้ถุงพลาสติกมากกว่า แต่ว่าถุงพลาสติกมันก็มีข้อเสียก็คือมันจะระบายน้ำไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถ้าเรารดน้ำในกระถางที่เราหุ้มพลาสติกเอาไว้ค่ะ ก็คือไม่ควรรดเยอะเกินไป แล้วก็ถ้าเมื่อไรที่เรารดน้ำลงไปแล้วมันมีน้ำไหลลงมาในถุงเนี่ย ก็คือควรจะเทน้ำในถุงทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นไม้ของเรามันแฉะค่ะ ปัญหาที่ต้นไม้ตายส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากมันแฉะชื้นเกินไปจนทำให้รากของเขาเน่านะคะ ในที่สุดน้องๆเขาก็ค่อยๆตายลงค่ะ ไอเดียของการเลือกถุงกระดาษให้เหมาะกับต้นไม้ของเราแต่ละต้นเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดก็คือบางทีเราใช้ถุงกระดาษที่มันเหลือใช้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไม่สามารถเลือกลวดลายได้ ใช้ข้อจำกัดนั้นละค่ะ ให้มันเป็นประโยชน์ ดูลักษณะต้นไม้ของเราว่าต้นไม้ของเรามันมีลักษณะใบแบบไหน อย่างเช่นต้นนี้ อันนี้เป็นพลูใบเงินที่มีลักษณะเป็นเขียว แล้วก็มีสีเงินเงินแบบนี้ด้วยนะ เขาก็จะมีลูกเล่นในตัวของเขาเองนะคะ ถุงกระดาษที่เราใช้เนี่ย ถ้าเบสิกสุดๆเลยก็คือ ถุงกระดาษสีน้ำตาลเรียบๆเลยล่ะค่ะ จะเป็นโทนเข้มโทนอ่อนก็แล้วแต่นะคะ การใช้ถุงกระดาษก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะคะ ทุกคนมันก็ช่วยให้เราเนี่ยใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า แล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนะ ส่วนต้นนี้นะคะนี่ก็คือเฟิร์นข้าหลวงค่ะ เราคิดว่าน้องเขามีลักษณะใบที่มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วนะ ทุกคนดูสิ เห็นไหมคะเขามีรอยหยักมีลูกเล่นในตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถุงกระดาษที่เราใช้เราก็เลยหยิบถุงที่มันเรียบๆไม่มีลวดลายมาใช้กับน้องเขานะคะ เพราะว่าน้องเขามีความสวยในตัวเองอยู่แล้วนะ ส่วนต้นนี้นะคะว่านงาช้างที่มีลักษณะแผ่ออกแบบนี้ก็สวยงามเก๋ๆนะ เราก็เพิ่มลูกเล่นให้เขาโดยการเลือกถุงกระดาษที่มีความมันวาวแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้น้องเขาเนี่ยมีเสน่ห์ขึ้นมาอีกเยอะเลย ส่วนโซนด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องๆที่ก็อยู่ในถุงกระดาษเหมือนกันนะ มาดูต้นแรกเลยค่ะ ต้นพลูด่างของเรา จริงๆแล้วพลูด่างเขาก็เป็นต้นไม้ที่ธรรมดาธรรมดานะคะ ทุกคน แต่ว่าต้นไม้ทุกต้นนะเขาก็มีเสน่ห์ในตัวเองนะ ถึงเขาจะเป็นพลูด่างแต่ว่าเขาก็ยังมีลูกเล่นเล็กๆแบบนี้ค่ะ จะเป็นใบสีเขียวแซมด้วยสีขาวด่างๆ ก็เป็นเสน่ห์ของเขานะ บางใบก็จะเป็นสีเขียวแบบล้วนเลยไม่มีลวดลาย เราก็จะเลือกใช้ถุงกระดาษที่มีลูกเล่นขึ้นมาหน่อย มีลายขึ้นมาหน่อยนะคะ อันนี้ลายของเขามันก็ถุงกระดาษเนี้ยลายของเขาก็จะมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมมันก็จะช่วยตัดกับ ตัวใบพลูด่างที่มีทั้งใบเขียวล้วน แล้วก็เป็นใบที่มันมีลักษณะสีขาวๆแซมนะคะ ก็ทำให้ดูเก๋ขึ้นมาเหมือนกันนะทุกคน น้องคนนี้คือกุมารทองเรียกทรัพย์นะคะ ใบของเขาจะมีลักษณะที่เป็นสีเขียว แล้วก็มีความสว่างในตัวเองนะ เขาจะมีความสดใสในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถุงกระดาษที่เราเลือกมา ก็จะเป็นถุงที่เป็นโทนเข้มหน่อยนะ เพื่อที่จะให้เขาตัดกับใบที่มีความสว่างแบบนี้ค่ะ ก็ดูดีขึ้นมาเลยเนาะ และต้นสุดท้ายที่อยู่ในถุงกระดาษของเราในวันนี้จะขาดไปไม่ได้เลยค่ะแต่ว่าถึงเขาจะเป็นต้นสุดท้ายในวันนี้ แต่เขาเป็นต้นแรกที่เรานำถุงกระดาษมาใส่ให้เขาแทนกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็เกิดไอเดียกับต้นอื่นๆที่ทุกคนเห็นมาเนี่ยแหละค่ะ ต้นนี้เขาก็มีชื่อว่าคล้าขุนแผนนะ ใบของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเด่นพิเศษเลย คือใครเห็นก็รู้ทันทีว่าคือคล้าขุนแผนนะคะ จะมีใบที่คล้ายๆพลาสติกนะ แล้วก็มีลวดลายสวยงามมากตอนนั้นเนี่ยเราอะค่ะไม่มีกระถางที่พอดีกับน้องเขา สิ่งที่เก็บมาเป็นพิเศษก็คือถุงกระดาษค่ะ ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเอ้ยลองเอาถุงกระดาษมาสวมทับใส่ไปเลยดีกว่านะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรานำถุงกระดาษพวกนี้มารีไซเคิลใหม่โดยการทำเป็นกระถางต้นไม้มันก็ดูดีขึ้นมาเหมือนกันนะคะ นี่นะ อันนี้ก็เป็นต้นแรกลักษณะก็จะแบบเยินๆหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็อยู่ในนี้มาตั้งแต่แรกที่เราซื้อเลยก็หลายเดือนแล้วนะ ถุงก็จะเริ่มขาดนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของถุงกระดาษเนาะ ก็คือความคงทนถาวรเนี่ยน้อยมากๆเลย ถ้าเปียกน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเปื่อยได้ง่ายนะคะ ก็ถือว่าเป็นไอเดียชั่วคราวระหว่างที่เรากำลังตามหากระถางต้นไม้ที่ให้เหมาะกับน้องๆต้นไม้ของเรามากที่สุดแต่ยังไม่เจอ การเลือกใช้ถุงกระดาษก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้ด้วย ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าได้ด้วยนะ แล้วก็ทำให้สิ่งที่มันจะกลายเป็นขยะในอนาคตอะค่ะ มามีประโยชน์ก่อนที่มันจะไปเป็นขยะอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอะไรที่เราคิดว่ามันก็ค่อนข้าง work เหมือนกันนะคะ คอนเทนต์นี้ก็น่าจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่กำลังตามหากระถางอยู่แต่ว่าไม่เจอสักทีนะคะ หรือว่าคนที่ต้องการที่จะประหยัดเงินในกระเป๋าเพื่อเอาเงินพวกนี้ไปซื้อน้องๆต้นไม้ต้นอื่นๆต่อไปนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับคอนเทนต์ต่อไปแล้วก็ตั้งใจว่าจะพาไปชมต้นไม้ที่เราเอาไว้กลางห้องเลยว่ามีต้นอะไรบ้างก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ